ไอ้เจ้ามีแค้นอยู่หรอบ่ไอ้
มี
แค่
แค้น ตึงบ่
กูรู้สึกว่าสิเป็นแค่ลุงตู่อะเพื่อน
แค่ลุงตู เป็นโลซานเปล่าขนม
ไอ้เจ้ามีแค้นอยู่หรอบ่ไอ้
มี
แค่
แค้น ตึงบ่
กูรู้สึกว่าสิเป็นแค่ลุงตู่อะเพื่อน
แค่ลุงตู แคนตึงแคนตึงแคนเรือดำน้ำ
แค่สำนักเขาบ่นี่
แคนพี่รวย
บ่แตก
สวย กูก็น่าสิยิงหัวแมงอยู่ดีๆแมงมันมีวิชาวิเศษเหรอวะ
First blood.
นอนไปกับตากูเลยว่ะ
หน้าพี่มีหนึ่งอะเนาะ
ครับผม
โอเคพี่บ้าเอ้ยมันอ้อมหลังอ้อมหลังเนาะเอามันแน่เอามันแน่
ข้างผม
หนาเฮาหนาเฮานี่ ออกมา
โอ้กูแตก
โอ้เต้นเต้นเต้น
เฮ้ยมันลุมแล้วมันลุมแล้ว
แมงเอ้ยผีบ้า
เต้นระวัง เราก็มีแล้วมาเราก็มี
เหี้ย
ดังไปแล้วเต้นดังไปแล้ว
สวยสวยสวย
โทษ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 ที่พี่บ้า พี่บ้าน่าจะ2-1นะถ้าพี่เข้ามาในบ้านเดียวพี่จะได้เดี๋ยวเนาะ
ไม่ชุบกันแล้ววะ
เอาเป็นยังพี่บ้าหวย2-1กับบ่วันนั่น
ไม่เดียว
2-1บ่วัน
ประวันก็ปืนรวดอะเพื่อน
เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
เอาเลย
อัดโตมา
ไม่โคโน
เอ้ย
Triple kill.
แมวเลย
ไม่เป็นไรเราทำดีที่สุดแล้ว
เมื่อกี้พี่กัดเลยนะกัดเลยหัวนะ
พูดดีเสือกับบ่มีครั้ง
ปกติรักกัน
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมเอาดูบนบ้านให้
สวัสดีวัยรุ่นศรีลังกาทั้งหลายนะ
ไม่ได้สีลังกา
มันสีลังกาเลย
เริ่ม
มาค่ะ มาค่ะดี
โอเคไม่เที่ยวสอดหูฟังได้เสียบหูฟังอยู่
ป่าไม่ได้ถอดไม่ได้เสียบเสียบข้างมาอยู่แล้ว
เอ้ยก็คอยแต่
เสียงกอด
ฮะ
มาสารคามฝนตกไหมครับ
ไม่โตครับ
แมนค่ะแมนบ่ตกบ่ตกบ่ตกแล้ว
สองออกขวาสองนะครับ
โอ้ยโอ้โหสองตัวเนี่ย
First blood.
สองตัวนี้
สองตัวครับพี่สองตัวพี่สองตัวระวังนะเออดูไว้
เอฟจ้าก็มีสองตัวนะ
งัดหัว สวยน้องซ้ายได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
จะไว้เลย
มันหนีก่อน
มันน่าจะไม่โดน
เอามันมาลาขึ้นหัวให้กู
ผมเป็นเน้นแบบอัดตัว
เจ็บว่าเจ็บ
ไว้ไหม
เจ็บป่ะมัน
Double kill.
เอาเร็วเลยใส่เลยเต็ม
เล่นเล่นขวาเล่นขวาระวัง
เออ
Triple kill.
เอามันมาลาขึ้นหัวให้กู
เกือบตายเกือบตายไหม
มันฟุกมันฟุก
Double kill.
ตึงนี้ธรรมดาละ
เอาเร็วเลยใส่เลยเต็ม
เล่นขวาเล่นขวาระวัง
ไอติมสีตาครับ
Triple kill.
อุ้ยเกือบตาย เกือบตายเกือบตาย
วัน
มันฟุกอ่ะมันฟุก
มันจะตายได้ไง
วันสีร่างกายวันสีข้างวัน
มันฟุกว่าเนี่ย
ตึงนี้
ตึง
ธรรมดาละ ใครๆเขาก็เรียกผมว่าไอติมสีตาครับ
สีลังกาอะไรสัตว์
ทำไม
สีบักชีตาหำ
วัน วันสีร่างกายวันสีสังข้างวัน อะไรนะ
มันจะออกไปฝั่ง
บาน
ละสองนะเราไปสีเลยเราไปสีเลยเราถมได้สองตัวปุ๊บสองตัวนั้นเราชิว
อุ้ย
ไป
สีนี่กูบอกว่าบานเลยนะสีบักชีตาหำต้อง
ไปพี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดแล้วอ่ะ
สี
สวยสวยแจงหนึ่งแจงหนึ่งไปฝั่งละ
ตกบาน
มาแล้ว
สวยสวยเราไปสีเลยเราไปสีเลย
เฮ้ยไอ้ข่อยขอถามเนี่ย เปียงมาตอนไอ้น้ำหนาเจ้าคือบ่ถือยิ่งข่อยน้ำหลังข่อยก็ถือยิ่งตลอดเลย
เราถมได้สองตัวปุ๊บสองตัวนั้นเราชิว
ไป
ว่ะสีนี่กูบอกว่าบาน
เอา
ๆไอ้ข้าเจ้าเรามี
เลยนะนี่
ไปพี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้วจันพุงไงเฮ้ย
โป๊ โอ้โหเปิดน้ำเปิดน้ำสวยสวยแจง
สี
พงหาเฉย
หนึ่งแจงหนึ่งแจงหนึ่ง สวยสวยสวยแจงสอง
เฮ้ยไอ้ข่อยขอถามเนี่ยเปียงมาตอนไอ้น้ำหนาเจ้าคือบ่ถือยิ่งข่อยน้ำหลังข่อยก็ถือยิ่งตลอดเลยว่ะ
ไอ้ข้าเจ้าเรามีโป๊
โอ้ยิงเฮงแฮะวะพี่ศักมาจันพุงไงจันพุงไง
มันไวมีโป๊
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดันมาดันมาแล้วหน้าหาเฉย
คงคา หน้าผมมาเดี๋ยว บอกแล้วมันมาเอาทุก ไม่เอาทุกที่หรอก
โอ้ยิงเฮงแฮะวะ
โอ้เจ็บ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 
มันไว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดันมาดันมาแล้วหน้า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 
เอาดิพี่โอ้โห
ใครวะเนี่ย
ล้างออกล้างออก
หน้าผมมาเดี๋ยวพี่
First blood.
บอกแล้วมันมา
ใจ
Double kill.
เอา ไม่เอาหน่อยดิหรอ
Triple kill.
เว้ยน้องใจ
โอ้เจ็บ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 
เราจะบ้านนอกคอกนะเราก็โค้งเอาดิพี่โอ้โห
เจ็บสวย
ใครวะเนี่ย
ล้างออกล้างออก
โซอะไร
Double kill.
ได้อีกตัวเดียวหน่อยพี่เอาหน่อยดิ
หัวใจยิงหัวแต่ตัวจริงอักตัว
Triple kill.
แก้ว
สวยน้องชาย
ถึงเราจะบ้านนอกคอกนะเราก็โชว์ให้เขาดู
ไอครับสื่อไอวอยนะครับมีเงินมาครับ
ทำยังไงวะซื้อยังไงวะ โซอะไร
ถ้ารวยไอกับสื่อเนี่ย
ตัวเข้าไปก่อน
เอาพี่วางให้ลูกนึงอ่ะ
หัวใจยิงหัวแต่ตัวจริงอักตัวนะครับผม
ให้ลูกนึงวางแล้ว
งงงงงงอะดิงงอะดิครับผมขอบคุณครับ
เอามา
ไอครับสื่อไอวอยนะครับมีเงินมาครับ
ทำยังไงวะซื้อยังไงวะ
ขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you
เอามันซื้อของให้กันได้ด้วยเหรอ
ถ้ารวยไอกับสื่อเนี่ย
ตัวเข้าไปก่อน
ได้ครับพี่
เอาพี่วางให้ลูกนึงอ่ะโอ้พี่ ไม่รู้ด้วยนี่ ให้ลูกนึงวางแล้ว
ขอบคุณขอบใจ thank you งงงงงอะดิงงอะดิ
เอาผีถึงรู้แล้วนี่
ครับผมขอบคุณครับ
เอามา
I'm good David tonight อ๋อเลยพี่อยากปูซีเย่ขอบคุณขอบใจขอบใจ
เย้ฝรั่ง
thank you
เอามันซื้อของให้กันได้ด้วยเหรอ
อ้วนรับเป็นหนาของห้องเหรอ
ฝรั่งได้ครับพี่
โอ้พี่เอ้ยมัน
มึงเสียง
ไม่รู้ด้วยนี่
โอ้
ขอบคุณขอบใจ thank you
มันขึ้นมาข้าง ว่ามันบุกข้างที่ตัวเล็กตัวนึงอ้อมกำลังขึ้นหลังสูระวัง ตัวนึงกำลังขึ้นหลังสู
I'm good David tonight อ๋อเลยพี่อยากปูซีเย่
เย้ฝรั่ง
อ้วนรับเป็นหนาของห้องเหรอแตกแตก
ฝรั่ง
มึงเสียง
โอ
First blood.
เพื่อนเล้ย
มันขึ้นมาข้างว่ามันบุกข้างที่ตัวเล็กตัวนึงอ้อมกำลังขึ้นหลังโอ้เก็บเขามาเอาขึ้นหลังเขามาเอาเนี่ยมึงเห็นมั้ง
ก่อนพรุ่งนี้
ก่อนหลังเขาก่อน
ไหนวะ
แตกแตก
สวยก่อน
First blood.
เพื่อนเลย ก่อนพรุ่งนี้
ก่อนมันจอมันแล้วก่อนจะฟังชุบก่อน เขามาเอาที่สวยเขามาเอาเนี่ยมึงเห็นมั้ง เอ้ย
Kill.
กูกำลังสีแอกใส่มันไหม สวยก่อน
อย่ามาจ้องแจงกับกู
ก่อนมันซ้อมมาแล้วก่อนจะฟังสู้ไปเก็บ สเปรย์กับคอเสยสวยได้เอา
<laughs>
อันนั้นไม่กูบ่ เอ้ย
Double kill.
กูกำลังสีแอกใส่มันไหมเอาทิ้งไป
ไอ้พวกในระคุณแผ่นดินอย่ามาจ้องแจงกับกูอย่ามาจ้องแจงกับกู
เสียว่านะ
ไปเก็บ
ก็เป็น
สเปรย์กับคอเสย
ทำไมอย่าง
ได้เอา อันนั้นไม่กูว่าเราซื้อลืมซื้อกอเสยนะ ซื้อกอกับระเบิด
ไอ้พวกในระคุณแผ่นดินอย่ามาจ้องแจงกับกู
ของ
เสียว่านะ
เธอโลกเสียเองฉันเป็นแค่ร้านเก๊กหวย
ทำไมอย่าง
เธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคน
เสยว่าเราซื้อลืม
เธอขาวหน้าดุแต่ฉันนั้นคงหน้าดำ
กับระเบิด ใครมาตามมันมาฟังละสองเลย
เธอโลกเสียเองฉันเป็นแค่ร้านเก๊กหวย เธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโ
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
First blood.
เธอขาวหน้าดุแต่ฉันนั้นคงหน้าดำ
ใครมาตามมันเทียบมันมาฟังละสองมันมาทางอีซีเลยไอ้
เฮ้ยสวย
เฮ้ยเทียบกระโดดลงมาถูกกูได้โอ้ ทำกูแล้วล่ะ มันจะบอกไอ้พ่อไม่
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
First blood.
เทียบมันต้องยันมันอยู่ข้างล่างนะ โอ้เอามัน
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
เฮ้ยสวย
มันมาทางอีซีเลยไอ้มันบอกกล้าขึ้นมาเทียบกระโดดลงมาถูกกูได้โอ้
โอเค
ทำกูแล้วล่ะมาฆ่าตึง
เอาขวาเอาขวาเอาขวาทำมา
มันจะบอกไอ้พ่อไม่ไหมพี่ยังไงเราก็ชนะ3-3-1มันคิดว่ามันจะไหวเหรอเอามัน
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
มันบอกกล้าขึ้นมาซ้ำศพแบบอันซ้ำศพลงใช่ไหมพี่
โอเค ใช่ใช่เขาเอาขวาเอาขวาเอาขวาทำมา
พี่ยังไงเราก็ชนะ3-3-1มัน
โอโน่เลย
คิดว่ามันจะไหวเหรอโดนยิงเยอะแล้วเขาก็
เอา
พี่ชูผมอ่ะ
ได้เจ็บแล้วมันซ้ำศพแบบอันซ้ำศพลงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อยู่ไส
เขาหลอกไงหลอกให้ตาใจ
ไม่ได้ใจอ่ะ
อยู่บ้านมันอยู่บ้านมัน โอโน่เลย
เรา
มันสื่ออยู่ไสวะ
โดนยิงเยอะแล้วเขาก็
เอา
พี่ชูผมอ่ะ
ได้เจ็บแล้วมันเอ้ยมันโปมันโปมันโป
โอดำดินมาว่าหรือดำหน้า
มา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 
ไม่ได้ใจอ่ะ
อยู่บ้านมันอยู่บ้านมัน
มันสื่ออยู่ไสวะ
เอ้าอยู่หลังกูตอนไหนวะ
เอ้ยมันโปมันโปมันโป
นี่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 บ้านบ้านบ้าน
โอดำดินมาว่าหรือดำหน้า
มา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 
Double kill.
อุ้ย
ยังเสือ ยังเสือ
เอ้าอยู่หลังกูตอนไหนวะ
โปว่ามันโปก็
นี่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 บ้านบ้านบ้าน
บ่รู้มันนอนเด็กไม่ออก
Double kill.
แดงเถือปุ๊บแล้วนอน
อุ้ย
ยังเสือเฮ้ยขึ้นชั้นสองแล้วเฮ้ย
บ่รู้มันนอนเด็กไม่ออก
แดงเถือปุ๊บแล้วนอน